รถหรูราคาไม่เกิน 500,000 ของเต็นท์ HPC Garage เรามีอะไรบ้าง เตรียมไปดูกันเลย เรามาเริ่มกันที่คันแรกครับ BMW X1 ปี 11 นะครับ จด 12 รถออกปี 12 และเป็นตัว 18i ที่ท็อปที่สุดหายากที่สุด เพราะว่ามีซันรูฟมาให้เป็น panoramic sunroof ด้วย มาดูกันที่สภาพภายนอกรอบรถกันเลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลย ยังไม่ได้ผ่านการล้าง ยังไม่ได้ผ่านการชง ไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรทั้งสิ้นนะครับ หายากแบบนี้ราคาอยู่แค่ 329,000 บาทเท่านั้น และคันที่ 2 นะครับ Mercedes-Benz C180 นะครับ เป็นรุ่นประหยัดน้ำมันอีกคันหนึ่งเลยก็ว่าได้สีสวยเต็มๆแบบนี้นะครับ รถปี 2012 สีเต็มนะครับ สวยๆ เหลี่ยมสันดี ทุกอย่างใช้ได้ครบขับดีมาก ระบบไฟฟ้าดีทุกอย่างนะครับ ราคาอยู่ที่ 479,000 บาท และ 2 คันนี้เลยครับ รถสวยๆหรูๆแบบนี้ ด้านซ้ายนะครับ ซีรีส์ 3318i E46 ตัว LCI แล้วไฟยก สีสวยสีเต็มแบบนี้ภายในสวยมากนะคันนี้บอกให้ ขับดีมากด้วยช่วงล่างดี ราคาอยู่ที่ 175,000 บาท และคันนี้นะครับ Toyota Harrier รุ่นที่สวยยาวสวยนานสวยตลอดกาลสวยตลอดไป Toyota Harrier 240G ตัวท็อปสุดนะครับ หลังคา panoramic sunroof ออปชั่นแน่นๆ พร้อมจอ Android นะครับ ราคาอยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้น และคันนี้เลย Lexus RX 300 นะครับ ที่เป็น RX 300 ที่บอกว่าเลยว่าสุดประเทศจริง ๆ ว่าชุดตรงชุดแต่งของแท้ทั้งหมดทั้งคันนะครับ รอบคันนี้เบิกชุดแต่งสำนักจากญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย RX 300 คันนี้ปี 2004 นะครับ ชุดแต่งแบบนี้ของแต่งแบบนี้ของแท้แบบนี้ ราคา 389,000 บาทเท่านั้น และยังมี BM 320i นะครับ E90 ปี 2012 ตัว LCI ตัวสุดท้ายอีกคันหนึ่งนะครับ ราคาอยู่ที่ 449,000 บาท คันนั้นสวย ๆ เลยนะครับ ตอนนี้เอาไป service ให้อยู่ทั้งหมด 6 คันนะครับ บอกเลยว่าราคานี้ฟรีโอนให้ ประกันว่ารถบ้านแน่นอน อย่าช้านะครับ รถของเราราคาถูกคุณภาพดีเพราะทุกความเชื่อมั่นต้องเริ่มต้นที่ HPC เท่านั้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ